สวัสดีค่ะ เชิญรับฟังตะพดหัวเสือ เรื่องโดยวัยชัน หรือคุณพ่อ เสียงอ่านโดยเอก หรือลูกสาวของผู้เขียนค่ะ ตอนที่ยี่สิบ แก้มเข็มขาวตกใจตื่นเมื่อตอนใกล้รุ่ง คืนที่ผ่านมาเธอฝันประหลาด เหมือนเกิดนิมิตที่ได้เห็นชายชราผู้หนึ่งรูปร่างผอมบาง หน้าตาไม่คุ้นเคย เป็นเสมือนคนแปลกหน้าจริงๆ ชายชราผู้นั้นถือไม้ตะพดที่คุ้นตาอันหนึ่งติดตัวมาด้วย เมื่อเดินมาหยุดที่ข้างเตียง เด็กสาวรู้สึกตกใจจนตัวชาไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆ จำได้แม่นยำว่าไม้ตะพดอันนั้นคือตะพดหัวเสือที่นายลูกอินบิดาของเธอเคยใช้อยู่เป็นประจำเวลาเรียกเก็บค่าเช่าแผงลอยจากพ่อค้าแม่ขายที่ตลาดสดหลังบ้าน และนายลูกอินจะใช้ไม้ที่บนหัวตะพดหุ้มทองคำสุกปลั่งทำเป็นรูปหัวเสืออันนี้แหละทำร้ายผู้ขายของที่บิดพลิ้วหรือไม่มีเงินพอจ่ายค่าเช่าแผงลอยจนเลือดตกยางออกหลายครั้งหลายหน
ฉันมาดีจ้า ไม่ใช่มาร้าย
ชายชราผู้มีใบหน้าเหี่ยวย่นและมีแววตาเศร้าๆรีบบอกเมื่อเห็นเด็กสาวมีนัยน์ตาเบิกโพลงแสดงอาการหวาดกลัว
ฉันคือขุนเชี่ยวเทสา เป็นเจ้าของเรือนไทยริมน้ำที่หนูเคยอาศัยอยู่กับพ่อที่ชื่อนายลูกอินนั่นแหละ บุตรสาวของฉันที่มีชื่อว่าแม่ชื่นได้หนีตามไปอยู่กินกับนายลูกอิน จนทำให้ฉันช้ำใจตาย และในที่สุดแม่ชื่นก็ต้องเจ็บช้ำจนตายตามฉันไปด้วยอีกคน ความเป็นมาของเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นมานานเต็มทีก่อนที่หนูจะทันเกิดด้วยซ้ำ จนป่านนี้ฉันเองก็ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด เพราะเป็นห่วงบ้านและสมบัติที่ฉันสะสมมาตลอดชีวิต ยังคงวนเวียนเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลา รอโอกาสที่จะได้เห็นการชดใช้เวรกรรมต่างๆที่ทำไว้กับฉันและลูกสาว พอถึงเวลานั้น วิญญาณของฉันก็คงจะได้รับการปลดปล่อยและไปสู่สุคติสักที
ชายชราที่มากับความฝันยืนสงบนิ่งลังเลอยู่ชั่วครู่ก่อนที่จะกล่าวต่อไปด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ
หนูคงไม่รู้นะว่าแม่ชื่นลูกสาวคนเดียวของฉันได้มาเกิดใหม่เป็นตัวหนูนี่แหละ ฉันถึงได้นำตะพดหัวเสืออันนี้มามอบให้กับหนู ไม้ตะพดเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ขึ้นอยู่กับว่าผู้มีไว้ในครอบครอง จะนำไปใช้ในทางไหน แต่ฉันมั่นใจว่าถ้าหนูมีไว้ในครอบครองแล้ว หนูจะนำอำนาจนั้นมาใช้ในทางที่ถูกที่ควรด้วยความเป็นธรรม ฉันขอฝากไม้ตะพดอันนี้ไว้กับตัวหนูตลอดไป และขอทำนายว่า วันรุ่งพรุ่งนี้ หนูจะได้ข่าวดี จะได้เป็นเจ้าคนนายคนต่อไปในอนาคต ขอบอกกล่าวเพียงเท่านี้แหละ ขอให้โชคดี
ร่างของขุนเชี่ยวเทสาหายไปในความฝัน หายไปอย่างน่าอัศจรรย์ พร้อมกับแกมเข็มขาวได้ตกใจตื่น เธอลุกขึ้นนั่งนิ่งสงบ แต่ใจยังเต้นระรัว จนกระทั่งสติเริ่มกลับคืนเหมือนเดิม คืนนี้ฝันแปลกเหลือเกิน เหมือนกับเป็นลางสังหรณ์ที่ดีที่ทำให้รู้สึกคลายกังวลบางอย่าง แต่ถึงอย่างไรก็ยังไม่ยอมปักใจเชื่อว่าเธอคือคุณชื่นที่กลับชาติมาเกิดใหม่ตามคำบอกเล่าของท่านขุนเชี่ยวเทสา วันนั้นแกมเข็มขาวต้องออกเดินทางแต่เช้าตรู่ไปลุ้นรายชื่อผู้สอบผ่าน เอนทรานซ์ เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัย ยุคนั้นยังไม่มีการประกาศผลทางคอมพิวเตอร์ สิ่งที่จะแจ้งผลได้ก็คือแผ่นกระดาษที่ติดไว้บนบอร์ดตามสถานที่ที่กำหนดไว้ ผู้คนวัยเดียวกับแกมเข็มขาวล้วนเบียดเสียดยัดเยียดเพื่อตรวจค้นหารายชื่อของตัวเองตามหมายเลขที่เข้าสอบอย่างชุลมุน บางคนเผลอตัวร้องไชโยหรือกรี๊ดออกมาดังๆเมื่อมองเห็นรายชื่อของตนปรากฏอยู่บนบอร์ด ส่วนที่ใจอ่อนถึงกับร้องไห้โฮเมื่อพบกับความผิดหวัง ภาพที่ปรากฏตรงหน้าล้วนเป็นภาพชีวิตที่เกือบหาดูไม่ได้แล้วในยุคนี้ผู้ผิดหวังจำเป็นต้องหาทางเลือกว่าจะหันไปประกอบอาชีพอื่นหรือจะก้มหน้าก้มตากวดวิชาดูหนังสืออย่างคร่ำเคร่งเพื่อไม่ให้ต้องเสียน้ำตาซ้ำสอง มหาวิทยาลัยเอกชนหรือมหาวิทยาลัยเปิดของรัฐยังไม่เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง แกมเข็มขาวอยู่ในกลุ่มแรกของผู้โชคดี เธอหยิบผ้าเช็ดหน้าที่นำติดตัวไปด้วยซับน้ำตาเงียบๆไม่มีเสียงสะอึกสะอื้นเพราะเป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติในใจ นึกขอบคุณชายชราที่มาให้ศีลให้พรในความฝันเมื่อตอนใกล้รุ่ง การสอบ เอนทรานซ์ ครั้งนี้ทำให้เธอมีสิทธิ์เข้าไปเรียนในคณะที่เลือกไว้เป็นลำดับแรกในมหาวิทยาลัยเก่าแก่ยอดนิยมสมปรารถนา วันไปสอบสัมภาษณ์ เด็กสาวเหลียวมองไปรอบๆห้องประชุมขนาดเล็ก มีคณาจารย์จำนวนหนึ่งนั่งเป็นองค์ประชุมเรียงรายและจ้องมองมาที่เธอ บางท่านก็ยิ้มให้ แต่บางท่านก็หน้าตาบึ้งตึง เหมือนเป็นการข่มขวัญไกลๆ
ทำไมหนูถึงเลือกสอบเข้ามาเรียนในคณะนี้
อาจารย์ผู้ชายท่านหนึ่งเอ่ยปากถามอย่างสงสัย เพราะหนูต้องการเป็นนายอำเภอในอนาคตค่ะ เด็กสาวตอบอย่างมั่นใจในตัวเอง แต่คำตอบสั้นๆ กลับทำให้เกิดบรรยากาศอึมครึม อาจารย์หลายท่านขยับตัวไปมา ท่าทางอยากพูดอะไรออกมาบ้าง แต่พูดไม่ได้เต็มที่ เคราะห์ดีที่แกมเข็มขาวไม่ได้ตอบออกมาอย่างเต็มปากเต็มคำว่า เธอไม่ได้หวังเป็นแค่นายอำเภอ หากเป็นไปได้แล้ว เธอปรารถนาเป็นถึงระดับผู้ว่าราชการจังหวัด หรือเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำ
หนูแน่ใจหรือ ทั้งที่คณะนี้ยังมีแผนกวิชาให้เลือกอีกตั้งหลายอย่าง
อาจารย์ผู้ชายท่านเดิมเลิกคิ้วถามซ้ำ เขม้นมองมาที่ผู้ถูกสัมภาษณ์ พร้อมด้วยประสนีที่ดวงตา พลางอธิบายเหตุผลที่หลายคนพอรู้อย่างเลาๆมาบ้างแล้ว
หนูรู้ไหม โลกของการปกครองหรือการบริหารล้วนแต่เป็นอาชีพของผู้ชายทั้งสิ้น หากหนูตั้งเข็มไว้เช่นนี้ตั้งแต่ต้น ไม่คิดหรือว่ามันอาจจะทำให้หนูก้าวเดินไปในทางที่ผิดจนตลอดชีวิต แต่ถ้าเลือกเรียนสาขาที่ไม่ใช่แผนกวิชาปกครอง หนูอาจจะประสบความสำเร็จตามที่ต้องการมากกว่านะ
แก้มเข็มขาวเหลียวมองไปรอบๆอีกครั้ง เธอไม่ได้หลบสายตาบรรดาคณาจารย์ที่กำลังจ้องเป๋งมาที่ตัวเธอประหนึ่งว่าเป็นสัตว์ประหลาด ความรู้สึกลึกๆที่ติดค้างอยู่ในใจมานานแล้วทำให้กล้าพูดโพล่งออกมา หนูคิดว่าคงตัดสินใจไม่ผิด เพราะหนูเป็นเด็กที่เกิดและเติบโตมาจากต่างจังหวัด ได้เห็นความอยุติธรรมต่างๆที่มีต่อสตรีเพศมากมาย สตรีที่ถูกเพศตรงข้ามกดขี่ข่มเหง ไม่ยอมให้มายืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับตน ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ถ้าได้เข้ามาเรียนวิชาที่ต้องการและสามารถเรียนจนจบ หากสถานการณ์ยังไม่เอื้ออำนวย หนูก็สามารถรอคอยได้ รอคอยวันเวลาที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ตั้งใจไว้ เมื่อเด็กสาวกล่าวจบ บรรยากาศในห้องสัมภาษณ์เงียบงันไปชั่วขณะ จนกระทั่งมีอาจารย์สตรีที่นั่งเงียบเฉยอยู่นาน เป็นฝ่ายเอ่ยปากพูดขึ้นมาบ้าง พร้อมกับยิ้มให้แกมเข็มขาวอย่างมีไมตรีจิต
หนูเป็นเด็กกล้าหาญดีนะ คิดอย่างไรก็พูดไปตามนั้น ไม่อ้อมค้อมไม่เสียเวลา หนูคงไม่รู้ว่าอาจารย์เองก็จบมาจากแผนกวิชาปกครองมาก่อน เป็นเพศหญิงที่มีความใฝ่ฝันอย่างเดียวกับหนูเหมือนกัน แต่อยู่ๆไปแล้วก็ยังมองไม่เห็นหนทางที่ผู้หญิงจะเจริญเติบโตหรือก้าวหน้าในสาขานี้ อาจารย์ก็เลยต้องเบนเข็มมาสอนหนังสือแทน
อย่างไรก็ตามสำหรับวันนี้อาจารย์ขออวยพรให้หนูจงประสบความสำเร็จในเบื้องต้นก่อนนะคะและขอให้วันหนึ่งความฝันของหนูกลายเป็นความจริงสมปรารถนาแก้มเข็มขาวยกมือไหว้อำลาคณาจารย์ในห้องนั้นหลังหมดเวลาสัมภาษณ์ทุกคนมองตามหลังจนเธอลับสายตาวันนั้นแก้มเข็มขาวนุ่งกระโปรงสีดำเรียบๆใส่เสื้อแขนสั้นสีขาวเป็นเสื้อผ้าโหลราคาถูกที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป เธอถักเปียขนาดใหญ่ไว้ที่กลางหลังไม่ได้ผูกโบเพื่อเพิ่มความสวยงามแต่อย่างใดเธอเดินผ่านกลุ่มสตรีวัยเดียวกันที่กำลังรอคอยการเรียกสัมภาษณ์อยู่ด้านนอกส่วนใหญ่จะจับกลุ่มคุยกันอย่างสนุกสนานล้วนเป็นเพื่อนนักเรียนที่มาจากโรงเรียนชื่อดังในกรุงเทพสตรีวัยรุ่นเหล่านี้แต่งกายด้วยเสื้อผ้าสวยงามราคาแพงบางคนทาริมฝีปากบางๆให้ชวนมองยิ่งขึ้นเมื่อแก้มเข็มขาวก้าวพ้นประตูห้องสัมภาษณ์สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เธอเสียงแว่วดังตามหลังมาว่า ดูยายเบ้อคนนั้นสิท่าทางบ้านนอกบ้านนอก ทุกคนพอเดาออกว่าแก้มเข็มขาวเป็นเด็กต่างจังหวัดที่สามารถสอบผ่านข้อเขียนเข้ามาได้เพราะเธอไม่ได้แสดงท่าทีว่ารู้จักหรือทักทายกับผู้ใดใบหน้าเรียบเฉยและเสื้อผ้าที่สวมใส่บ่งบอกกำลังซื้อที่มีอยู่อย่างจำกัด ผู้ถูกจ้องมองฝืนยิ้มให้ทุกคนที่กำลังจะกลายเป็นเพื่อนนิสิตร่วมคณะอย่างทั่วถึงไม่รู้สึกมีปมด้อยในความแตกต่างของรูปลักษณ์เมื่อเปรียบเทียบกับสตรีอื่นในวัยเดียวกันความเชื่อมั่นในตัวเองเกิดขึ้นนับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาหลังมีการประกาศผลสอบสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนวลนางได้ชักชวนแกมเข็มขาวไปที่บ้านสวนของเธอเพื่อเลี้ยงฉลองแสดงความยินดีกับน้องสาวต่างมารดาที่สอบเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยได้สำเร็จบ้านของนาวาตรีเกียรตินาวินอยู่ในละแวกสวนย่านบางพลัดถนนจรัญสนิทวงศ์ซึ่งเป็นเส้นทางหลักและตัดเลียบขนานไปกับแม่น้ำเจ้าพระยาตรงบริเวณนั้นยังเป็นถนนเล็กๆที่มีผู้คนสัญจรไม่มากนัก นวลนางกับสามีของเธอได้ออกมายืนรอรับแก้มเข็มขาวตรงบริเวณที่นัดหมายหน้าปากซอยก่อนเดินนำไปยังบ้านสวนตามซอยแคบๆที่อยู่ลึกเข้าไปประมาณสองร้อยเมตรผ่านเรือกสวนรกครึ้มที่อุดมด้วยไม้ผลนานาชนิดส่วนใหญ่จะเป็นต้นทุเรียนพันธุ์ดีมีชื่อเสียงช่วงนั้นทุเรียนกำลังให้ผลมีลูกห้อยระย้าระโยงตามกิ่งก้านน่าตื่นตาตื่นใจทั้งสองคน เดินนำแกมเข็มขาวผ่านประตูบ้านที่ทำด้วยไม้สองแผ่นใหญ่มาประกบติดกันอย่างง่ายๆ เดินผ่านไม้กระดานที่วางพาดคูน้ำใสที่ขุดเอาไว้เพื่อใช้รดต้นทุเรียนและผลไม้อื่นๆ แกมเข็มขาวรู้สึกผ่อนคลายกับบรรยากาศรอบตัวยิ่งนัก ช่างมีสภาพที่แตกต่างจากห้องแถวเล็กๆที่ไปอาศัยอยู่กับลุง ซึ่งเป็นร้านขายของชำโดยสิ้นเชิง เพราะที่นั่นเธอจะมองไม่เห็นภาพสีเขียวสดชื่นของต้นหมากรากไม้ นอกจากภาพผู้คนที่เดินผ่านไปมาอย่างรีบเร่ง รวมทั้งรถราขวักไขว่ที่บีบแตรปิ้นๆอย่างน่ารำคาญ บ้านน่าอยู่จัง พี่นาวิน แกมเข็มขาวเอ่ยปากพูดขึ้นก่อน เรียกชื่อพี่เขยสั้นๆว่านาวินตามนวลนาง มันก็น่าอยู่สบายหรอกเข็ม แต่ไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยสะดวก โดยเฉพาะเวลาค่ำมืดดึกดื่น ตรอกซอยในละแวกสวนแถวนี้ค่อนข้างเปลี่ยว ไม่ค่อยมีคนเดิน พี่เองยังต้องคอยไปรับนวลนางที่ร้านทำผมให้กลับมาด้วยกันทุกเย็น เกียรตินาวินตอบพลางหันไปสบตาและยิ้มให้ภริยาคนสวยที่ยืนอยู่ข้างๆ อย่าเพิ่งคุยกันตอนนี้เลย ให้นวลพาเข็มเข้าไปกราบคุณแม่ก่อน ท่านคงกำลังรอเพื่อแสดงความยินดีกับเข็มด้วยอีกคน นวลนางรีบพูดตัดบท พลางจูงมือน้องสาวหายเข้าไปในเรือนไม้รูปทรงโบราณที่มีอายุเก่าแก่และไม่ได้ทาสีให้สวยงาม แต่ดูอบอุ่นเหมาะกับการเป็นเคหสถานในเรือกในสวน เข็มรู้ไหม อาหารที่ทำไว้เลี้ยงวันนี้ คุณแม่เข้าครัวเองเลยนะ นวลนางคุยอวด ยิ้มแย้มอย่างมีความสุข ท่านเตรียมของกินเล่นไว้ตั้งแต่เมื่อวาน มีลูกมือช่วยซอยเนื้อมะพร้าวแก่จนละเอียดยิบ แล้วนำไปคั่วจนกรอบ เพื่อจะทำเมี่ยงคำไว้เลี้ยงพวกเรา ส่วนเครื่องเคียงก็หาได้จากในสวนทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นใบทองหลาง หรือใบชะพลู นอกจากนี้ยังมีข้าวมันส้มตำ แหนมด้วยเนื้อเค็มฉีกฝอย ทอดจนกรอบ รับรองว่าอร่อยถูกปากแน่ อ้อ ยังมีของหวานอีกหลายอย่างนะ พี่จะแนะนำทีละอย่าง ตั้งแต่น้ำกะทิทุเรียน ชมพู่มะเหมี่ยว กับน้ำปลาหวาน และพอเถอะค่ะพี่นวล เอ่ยรายชื่ออาหารแต่ละชนิด ชวนให้น้ำลายสอทั้งนั้น แกมเข็มขาวรีบห้ามไม่ให้นวลนางบรรยายต่อ พลางทรุดตัวลงนั่งและคลานเข้าไปหาสุภาพสตรีสูงอายุที่นั่งอยู่บนเสื่อตรงหน้า สตรีสูงวัยผู้นี้มีรูปร่างผอมบางแต่ดูแข็งแรง สวมแว่นตากรอบทองขนาดเล็ก ผมสีขาวโพลนขมวดไว้ที่ท้ายทอยอย่างเรียบง่าย เพียงแค่สบตา เด็กสาวก็รู้สึกได้ด้วยสัญชาตญาณว่าสุภาพสตรีสูงวัยท่านนี้สามารถกราบไหว้ได้ด้วยความเต็มใจ สายตาขุ่นมัวหลังกรอบแว่นที่มองมายังเธอที่กำลังก้มกราบฉายแววเมตตา แก้มเข็มขาวรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังจะมีญาติผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถือเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่ง ไหว้พระเถอะลูก ผู้อาวุโสเอ่ยปากพูดช้าๆ ใช้ผ้าเช็ดริมฝีปากเบาๆ ก่อนกวักมือเรียกเด็กสาวให้ขยับมานั่งใกล้ๆ จับไม้จับมือไว้ พลางถามต่ออย่างคนช่างสังเกต ชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรล่ะจ๊ะ หน้าตาสวยงามดีนะ แต่ไม่ค่อยเหมือนพี่สาวนักหรอก ชื่อแกมเข็มขาวค่ะ เด็กสาวผู้ถูกถามตอบอย่างหนักแน่นโดยไม่มีอาการประหม่า เป็นลูกพ่อเดียวกันกับพี่นวลแต่คนละแม่ บังเอิญโชคดีสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ พี่นวลเลยชวนมาเลี้ยงฉลองที่นี่ เพื่อจะได้รู้จักกับครอบครัวพี่นาวิน และหนูเองก็ดีใจที่มีโอกาสมากราบเท้าคุณป้าในวันนี้ค่ะ
ฉันดีใจด้วยจริงๆ แก้มเข็มขาวที่เธอกำลังจะเป็นนิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัย สมัยนี้ผู้หญิงเก่งๆเข้าไปเรียนกันแยะ แต่ลำพังตัวของฉันเองไม่มีโอกาสได้เรียนสูงๆกับเขาหรอกนะ มีความรู้แค่พออ่านออกเขียนได้ สมัยนั้นพอโตเป็นสาวก็มักถูกจับคู่ให้แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝากับผู้ชายที่พ่อแม่เลือกให้ ทำหน้าที่เป็นแม่บ้านแม่เรือน เรียนสูงๆไปก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ เอาเถอะนะ ฉันชักพูดมากเกินไปแล้ว ขอให้หนูทำตัวตามสบายเหมือนอยู่บ้านของตัวเอง ขาดเหลือสิ่งใดก็ให้บอกมา
เมื่อผู้อาวุโสกล่าวจบ แก้มเข็มขาวก้มลงกราบอีกครั้ง ก่อนลุกขึ้นและเดินยอบตัวกลับไปหาพี่สาวที่นั่งอยู่ห่างๆ นวลนางถือโอกาสพูดเบาๆกับน้องสาวว่า เมื่อเข็มได้รู้จักกับคุณแม่แล้ว ต่อไปพี่จะพาเดินชมบริเวณรอบๆสวน ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณสิบไร่ แบ่งเป็นสวนหลายขนาดทีเดียว มีคันดินกั้นเป็นช่วงๆ เพื่อไว้ขังน้ำให้ต้นไม้ชุ่มชื้น มีผลไม้หลายชนิดให้เลือกกิน รับรองว่าเข็มจะไม่ลืมความประทับใจในวันนี้เลย ความรู้สึกบีบคั้นหลังจากหนีผู้เป็นบิดามาอาศัยอยู่กับลุง และความไม่แน่ใจว่าอาจจะถูกผู้เป็นพ่อส่งสมัครพรรคพวกติดตามมาเอาตัวกลับไปบ้านเรือนไทยริมแม่น้ำป่าสักอีกครั้งหนึ่งค่อยๆเจือจางลง แก้มเข็มขาวรู้สึกหายใจได้ทั่วท้อง หัวใจพองโตด้วยความอบอุ่น บรรยากาศภายในสวนผลไม้ที่ร่มรื่นทำให้จิตใจเป็นสุข จนกระทั่งเผลอตัวฮัมเพลงที่คุ้นหูออกมาท่อนหนึ่ง ทั้งๆที่ไม่ใช่คนชอบร้องเพลง เสียงเพลงที่ร้องออกมาเบาๆ นั่นก็คือเพลงนกขมิ้นที่แสนเศร้านั่นเองค่ำคื นฉันยืนอยู่เดียวดายเลี้ยวมองรอบกาย มิไหวจะหวาดกลัว มองหน้าผา มืดมัว สลัวเย็นย่ำ ค่ำคืนเอ่ย แต่พอนึกขึ้นได้ เธอรีบหยุดร้องเพลงทันที เหลียวมองไปที่พี่สาวต่างมารดา ซึ่งมีสีหน้าสลดไปชั่วครู่ เสียงเพลงแสนเศร้านี้ทำให้นวลนางหวนรำลึกถึงความหลัง ความหลังที่ทำให้รู้สึกรันทดในเรื่องราวของแม่บังเกิดเกล้า อย่างไรก็ตาม นวลนางยังฝืนยิ้มไม่แสดงปฏิกิริยาให้ผิดสังเกต เธอจะพยายามลืมความหลังฝังใจเสียให้หมดสิ้น และจะไม่ยอมให้ความคับข้องต่างๆ กลับมาทำร้ายจิตใจอีกต่อไป ขณะนี้เธอมีครอบครัวเป็นของตนเอง มีสามีที่รักเธออย่างยิ่ง และเส้นทางชีวิตของสามีก็ยังทอดยาวไปข้างหน้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นวลนางคิดอยู่อย่างเดียวว่า เธอจะต้องทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เพื่อเป็นพื้นฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคตต่อไป ขอบคุณที่รับฟังค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอกนะคะ เราพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ